ความเดือดร้อนทุกข์ยากของราษฎรอยู่ในพระเนตรพระกรรณและพระราชหฤทัยเสมอ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรให้มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากปัญหาความทุกข์ยากทั้งปวง โครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ รวมทั้งสิ้น สิบห้า โครงการใน สิบเอ็ด จังหวัดจึงเกิดขึ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลหนองฝ้าย อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งพื้นที่อำเภอเลาขวัญเป็นหนึ่งในห้าอำเภอของจังหวัดกาญจนบุรีที่ได้ชื่อว่าเป็นอีสานภาคกลาง ที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำมาเป็นเวลาหลายปีจึงเหมาะสมที่จะเป็นโครงการต้นแบบในโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ